No.
อ่า
เฮ้ยมีคนมาครับ
น่าจะเต้ย
ใช่แล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ว่าไงเต้ยวันนี้เต้ยเล่นกับใครโอ้ยมีแท็บตรงนี้
เล่นกับคนที่เบี้ยวนัดเราเมื่อวานนะแจง
โอเคเพื่อนมี Borrowed Time
ไม่ใช่แท็บเจ็บ
แต่น่าจะเป็นแถบกลางถนน
เราไปนอนแล้วแจง
เต้ยเขาไปฉาย
ต้องรีบตื่น
เต้ยไปแล้วเหรอ
ใช่ มีช่างมาซ่อมแอร์ต้องรีบตื่นแต่เช้า
สวัสดีเต้ย
จ้าสวัสดีนะจ้า
สวัสดีจ้า ในแท็บวะ
ไม่มีไม่มีอยู่ด้านใน
อ๋ออยู่ด้านในเหรอ
ต้องดิดแล้วดิดแล้ว
อุ้ย
อุ้ยตีลังกา
นะ
<laughs> ลมท่ายาก ก็คือ
เขาไม่ไล่วะ ตรงไม้มี
ไม่เก็บเก็บ
แถบนะ
เก็บ <laughs> เอาว่ะใช้แท็บหน้าต่าง เอ้าโทษที
มีคนเหยียบแถบ
มีคนเหยียบแถบแล้ว
สามเครื่องติดกัน
เครื่องนี้เสร็จครับผม
แกะ
No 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 no
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
โนมานะ เปิดบ้านเล็กครับผม
เจ๊งเปิดบ้านใหญ่อยู่ จริงแล้วถ้าเกิดเอาแท็บไอ้นั่นมา น่าจะมาวางตรงประตูแท็บกลางเอง เปิดยากแน่นอน
ประตูบ้านเล็ก99
ประตูบ้านใหญ่ก็99แล้ว
นะยังไงฮะนะอยู่ไหนแล้ว นะอ้าว
นานไงน้าให้คำตอบเรียบร้อย
เปิดเลยแล้วกันน่าจะดึงง่าย
ดึงแล้วเหรอ
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว อุ้ยน้ามีแทงหลังเหรอ โอเคงั้นเราออกนะ
น้าออกน้าคาน เจ๊เจ๊ เจ๊นี่มัน toxic ทุกคนเลย
49 แล้วเขาเป็นคนใส่เค้กมาด้วย <chuckles>
ก็อาจจะมาขอปั๊มปะ อาจจะนะ
เขาเล่นปกติแหละแต่ว่าคงด้วย
เขาอาจจะแบบใส่มาเผื่อขอปั๊ม แต่ก็
สวยที่มาเจอคนถือแท็บเอ้ยถือแมป